อันนี้ก็อกไก่นะเพื่อนๆ อกไก่ยายหั่นชิ้นประมาณนี้ เป็นเต๋าเล็กๆ ยายหั่นประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวยายจะไปคลุกแป้ง ยายจะคลุกแป้ง แป้งทอดกรอบนะเพื่อนๆ ยายจะชุบแป้งทอดกรอบ มือยายสะอาดแล้วนะคะ ยายล้างมือแล้วนะคะ มาคลุกกัน คลุกแล้วหมักไว้สักพักหนึ่ง ยายคลุกไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ นะเพื่อนๆ ยายก็เปิดไฟตั้งน้ำมัน อันนี้ยายก็หมักแป้งทอดกรอบไว้นะ หมักไว้ประมาณ15 นาที ยายก็จะเริ่มมาทอดแล้วนะ ไก่ จับทอดทีละชิ้น มันจะได้ไม่ติดกัน จับทอดทีละชิ้นนะเพื่อนๆ ถ้าเทไปปุ๊บมันจะเป็นแพเลย เดี๋ยวตอนเรามาผัดแล้วมันจะติดกันเป็นแพ ยายก็หั่นชิ้นไม่ค่อยสม่ำเสมอกันเท่าไหร่ นะเพื่อนๆ <coughs> ทอดประมาณนี้ ก็เราก็อย่าให้เขาติดกัน เวลาติดกันเราก็เขี่ยออก เขี่ยออก ยายจะให้ดูเครื่องปรุงก็มีขิง มีโคนต้นหอม มีพริกเหลือง พริกหยวก พริกแดง แล้วก็เครื่องปรุงของยายก็มีน้ำปลา ซอส เต้าเจี้ยว น้ำตาล ชูรส ให้มันเหลืองน่ากินกว่านี้หน่อยก่อน ยายไม่มีคนจับกล้องให้นะทำคนเดียว แค่ไก่ทอดก็น่ากินแล้วเนาะ ไก่กรอบ ผัดพริกสามสี น่ากินน่ากิน ไก่เหลืองได้ที่แล้วยายก็พอแล้วนะยายก็ตักให้สะเด็ดน้ำมัน และยายก็จะตักน้ำมันออก ยายก็จะเหลือน้ำมันไว้นิดหน่อยก้นกระทะ ยายก็จะเอาขิงลงไปคั่วให้หอมๆ เอาขิงลงไปคั่ว ให้หอมๆนะคะ ยายลืมนะว่ายายมีไอ้น้ำซุปอยู่ แล้วยายก็จะเอา ทุกอย่างลงไป ผัด รวมทั้งรากหอมด้วย ทุกอย่างลงไป แล้วก็เติมน้ำ จริงๆยายมี <coughs> น้ำซุปนะแต่ยายลืมมาออกจากช่องฟิต ก็เลยใช้น้ำเปล่า อันนี้ก็จะปรุง นี่ เต้าเจี้ยว ผงชูรส สูตรยายกะกะเอา น้ำตาล น้ำตาล แค่นี้ก็หอมแล้วนะเพื่อนๆ ถ้ายายจะเอาไก่ลงไปเลยอ่ะ เดี๋ยวไก่มันจะไม่กรอบ เอาไก่ลงทีหลัง ปรุงเครื่องปรุงอะไรให้เรียบร้อย แล้วเอาไก่ลงทีหลัง ไอ้พริกพวกนี้ไม่ต้องกลัวเผ็ดนะเพื่อนๆ เพราะยายเอาเม็ดออกแล้ว อร่อย อร่อย เอาหวานอีกหน่อย แซ่บเวอร์ โอ้โห สีสันเป็นไงคะเพื่อนๆ พริกเพิกเนี่ยใครจะประดิษฐ์ประดอยหั่นให้สวยก็ได้นะ แต่คนอย่างยายเอาง่ายเข้าไว้ก่อน อร่อยเวอร์วังอลังการ อันนี้เดือดแล้วรสชาติถูกปาก แล้วก็ยายก็จะเอารสชาติถูกปากยายแล้วนะ ยายก็จะเอาไก่ลงไปคลุกแล้วก็ขึ้นเลย นะ ตอนที่ยายทำอ่ะ มันอาจจะว่ามองน้ำมันน้อย แต่เนี่ยน้ำมันในไก่ทอดเนี่ยเยอะค่ะ แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะหายกรอบ หน้าตาก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ ไก่กรอบผัดพริกสามสี มากินด้วยกันค่ะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ